อันขาดแล้วก็มีรถสีอันเนี้ยก็ลูกจ้างเขาขับไปส่งฉันที่บ้านสีส้มเนี่ย ก็ยังอยู่มันยังไม่ได้หนีไปไหนนี่ แล้วทำไมไปตอแหลล่ะฮะ ตอแหลไปเกียนตอแหลคนนึงไปหมดเต้นเลยตอแหลแล้วก็บอกว่าเนี่ยอีกเพจหนึ่งที่ไปออกโหนกระแสก็บอกว่าเนี่ยคนหมดเกลี้ยงก็มาแหกตาดูค่ะก่อนจะพูดอะไรนะกูไม่ได้เข้าข้างตักบงกรกนกนะคะเพราะมันไม่ได้มาให้กูแดกค่ะมันไม่เคยโทรหากู2 ปีกว่าไม่เคยจ้างกูทำงานนะกู อยู่แบบอดอยากค่ะแก่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็วันนี้เราอยากจะมาพิสูจน์เพราะว่าพวกมึงก็ไปกล่าวหากูไปด่ากูทั้งประเทศเลยบอกว่าอีนี่มันเลวมันร่วมกับตักกรกนกไปหลอกลวงคนผู้เสียหายซื้อทองฉันก็เลยมาดูว่าตั๊กเนี่ยมันขนไปหมดเพราะเราเคยมาบ้านนี้ครั้งหนึ่งตอนที่เขาจ้างฉันมาเยี่ยมบ้านเขาอะพี่เราไม่ได้จ้างฉันไปไลฟ์ขายของแล้วพาฉันไปดูร้านทองพาฉันไปดูโกดังมันขายเก็บ โปรตีนอะ เป็นล้านล้านกล่องเลยอะแล้วก็พาไปบ้านมันสวยมี chandelier แล้วก็มีพนักงานอะที่ทีมรีวิวอะตั้ง8 คนแล้วก็พามาบ้านนี้ไปดูห้องนอนมันที่มีกระเป๋า ฉันก็เลยมาดูว่าไอ้ตั๊กมึงหนีจริงแบบก็ยังอยู่นี่ตอแหล สร้างกระแสหิวแสง
แล้วตอนนี้ลีน่าจังติดต่อได้ไหม
เขาโทรมาหาฉันพี่2 วันก่อนฉันนอนอยู่บนเตียงเพราะฉันร้องไห้จนไม่สบาย ร้องไห้3 วันจนป่วยซึมเศร้ามันก็โทรมาแม่ แม่เห็นหนูเห็นแม่ร้องไห้ไม่มีข้าวกินหนูจะให้คนเอาข้าวมาไม่ต้อง3 ทุ่มแล้วกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันมาปล้นกูมาฆ่ากู กูมีแกงอยู่ในตู้เย็นกูแดกไม่ลงกูไม่สบายกูร้องไห้ เขาก็เลยบอกว่าแม่แม่ไม่ต้องปกป้องหนูนะเดี๋ยวพวกเขาก็ด่าแม่แล้วแม่ก็ร้องไห้อีกเขาพูดอย่างนี้แม่หนูไม่ทำธุรกิจแล้วหนูเลิกทำเนี่ยหนูป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย สายอะไรเนี่ยระยงระยางหมดเลยแม่รู้หรือเปล่าไอ้พี่หนุ่มโหนกระแสให้เลขาเขาชื่อคุณโรสอ่ะโทรมาเตือนหนู3 วันแล้วขอร้องให้หนูไปออกโหนกระแส แม่บอกมึงอย่าไปออกมึงเห็นไหมเนี่ยมึงตายเนี่ยมึงจะต้องติดคุกมึงจะเจ๊งตั้งหลายร้อยล้านนะจะถูกยึดทรัพย์หรือเปล่ามึงยังไม่เข็ดเหรอบอกแม่แต่อย่างน้อยหนูก็ได้พิสูจน์นะว่าทองหนูไม่ปลอมมันยังคิดอย่างนี้อีตาเนี่ย แต่ฉันบอกมึงไม่ต้องไปช่วยเหลือใครอีกนะมึงโดนเนี่ยละคนหมดมานี่ไงป่าเบียร์เขาก็บอกว่าไม่ห้ามหนูช่วยแต่หนูว่าชอบไปช่วยคนแบบผัวมันก็ห้าม ฉันก็บอกว่าอีเด็ก2 วันนั้นน่ะถ้ามึงไม่จ้างก็ไม่มีคนจ้างหรอกที่เลยจะไปหา มันเปิด speakerphone ไงแล้วก็มีเสียงผู้ชายหัวเราะแต่ฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร มันไม่ได้ video call มันโทรมาหาเราเรานอนอยู่บนเตียงฉันไม่เคยโทรไปหามัน
เห็นเมื่อกี้พูดว่า ตัวคุณตั๊กเนี่ยตอนนี้ป่วย
ก็มันพูดเนี่ยมานอนอยู่โรงพยาบาล
ทีนี้หายไป ไม่ได้ออกสื่ออะไรเพราะว่า
นอนอยู่โรงพยาบาลป่วยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ป่วยด้วยโรคอะไร
ฮะ คือตอนนั้นน่ะฉันกับคนแก่กลางคืนนอนไม่หลับก่อนที่จะเป็นข่าวดังฉันก็ถ่าย TikTok ใช่ไหมที่ชอบเล่น TikTok กลางคืนเห็นมันทำคิดว่าเนี่ยใครจะสู้ชีวิตเท่าตั๊กตอนนั้นก็ไปผ่านั่นผ่าจริงมันถ่ายคลิปอะไรให้ดูเลย แล้วแบบตอนนี้ตั๊กไปตรวจก็เจอว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกช่องคลอดมันพูด ฉันดูจากคลิปที่มันลง TikTok ลูก
เมื่อกี้ว่าล่าสุดเนี่ยเขาน่าจะเครียดเลยจะเข้าโรงพยาบาลเลย
โอ้เครียดเลยขนาดฉันนะแค่มันเอาชื่อฉันแบบว่าอีเน็ตไอดอลประตูนะฉันยังร้องไห้ไป3 วันป่วยเลยอ่ะ
แม่ลีน่าจังตอนนี้มาดูรถแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอคุณตั๊กอยากจะมาให้กำลังใจหรือว่ายังไง
ไม่ให้กำลังใจให้กำลังใจมันทำไมก็มันทำเหี้ยก็รับผิดชอบไป มีแต่ฉันไปด่ามันมันโทรมาก็ด่ามันมึงก็ไปชดใช้ค่าเสียหายขอโทษเขาบอกนี่เขาจะไม่หาว่าหนูเอาเงินไปปากบอกไม่เกี่ยวก็ท่านผู้อำนวยการสคบเขาบอกแล้วไงว่าถ้าได้รับการเยียวยาแทนที่ตั๊กจะติดคุกศาลท่านก็จะได้เมตตารอลงอาญาว่าตูเนี่ยจำเลยได้ชดใช้เยียวยาให้ผู้เสียหายแล้ว เนี่ยสรุปแล้วมึงอีบิ๊กเกียนกับอีเพจที่มึงหิวแสงตอแหลสร้างกระแสทำไมมึงไม่แหกตาดูมาอย่างกูแหกตาดูเลยก่อนจะไปโพสต์ตอแหล
เดี๋ยวพี่ลีน่า
ฝนตกแล้วพี่ฉันไม่สบายอยู่นะ
เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอยู่ว่าก่อนหน้านี้มีรถเป็น10 คัน
อ๋อก็อีตั๊กมันขี้อวดมันซื้อเล็กซัสมา850,000ไอ้8,500,000มันเห็นไอ้